สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวแบบเส้นเหนียวนุ่ม ว้าย ลูกชิ้นเหี่ยแล้ว <laughs> เราสิมาลองเบิ่งจ้ะ เต็มจานจ้ะพี่น้อง ต้องมากินนำกัน โอ้ มันคือบ่ออกล่ะนี่ เหนียวแรงบ่ ร้อน
เดี๋ยวเลือดต้องแนะนำกะปิเลย น้ำกะปิสุดยอด
เสียดายเป็นคนบ่กินพริกสดนะจ๊ะ เนื้อแบบเปื่อยแรงอีหลี มื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะ เนื้อเปื่อยๆ เลยจ้ะ โอ้ เราต้องกินผักนำเนาะ กินผักกับผักสลัดนี่คือแบบเข้ากับพวกก๋วยเตี๋ยวแรง ร้อน ร้อนแรงจ้ะ อารมณ์เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้นหลายแรงจ้ะ
ครึ่งโล
อย่าว่าใส่เบิด
ครึ่งโล
จักไผสิกินเบิดเนี่ย <laughs> เส้นแบบจุกๆ เลยอะ กินจนบ่เบิดเนี่ย
เหนียวนุ่ม
โอ้ย แผ่นดินสะเทือนน่ะ หนูเว้าเล่นซื่อๆ เด้อจ้ะ คนไปซูนกล้องจ้ะ
<laughs>
ที่จริงมันขาดอยู่อย่างหนึ่งจ้ะ ที่มันแซ่บก็คือ กากหมูจ้ะ หมูกระจกนะ ถ้ามีหมูกระจกเนี่ย โอ้ ฟินมากเลย กินกับส้มตำก็แซ่บ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเนี่ย แต่ว่าอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มันหลายโพดจ้ะ แต่กินน้อยปานนี้ก็ยังบ่อ้วน เอ้ย ยังบ่จ่อยเลยจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็บอกกันได้เด้อจ้ะ อยากให้กินหยังจั่งใดจั่งใดก็คอมเมนต์กันได้เด้อจ้ะ อุ๊ย อันเรื่องไมค์นี่มันแบบว่า ถ้าหนูติดเชื้อแล้วมันสิบ่ได้ยินนะจ๊ะ ก็เลยอันนั้น ก็เลยได้ถือเอานะ เฮ็ดช่องแรกๆ มันก็สิงบน้อยแหน่นะจ๊ะ ก็เลยบ่มีเงินซื้อไมค์จ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้ะ ทิชชู่ก็ลืมเอามา โอ้ย อิ่ม มันส่ำก๋วยเตี๋ยวสามสี่ถ้วยปานนี้ หิวหลายแฮง เริ่มแน่นท้องมาก เนาะ โอ้ย อิ่ม โอ้ย ตำบักหุ่งนี่พอกินเบิดเดะ แต่ว่าอันนี้แบบเส้นมันหลาย มันอืด รู้สึกอิ่มแหน่แล้วจ้ะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อิ่มแฮงแล้วจ้ะ ฝากกดไลก์กดติดตามเพจเราแหน่เด้อจ้ะ เอ้ย <laughs> ช่องเราแหน่เด้อจ้ะ เว้าผิดเว้าถูก ขอบคุณค่ะ รับชมค่ะ